แล้วมีการถึงขั้นไปสืบสวนพบว่ามีเกี่ยวกับเรื่องการฟอกเงินข้อเท็จจริงตรงนี้ความคืบหน้าตรงนี้มันมีมากน้อยเพียงใดฮะ
อ๋อในแพลตฟอร์มที่ผมจับไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมอ๋อครับครับ
เคย ครับ
ก็อย่างนี้ ในแพลตฟอร์มกองสลากนะครับนะที่ผมมีการจับกุมไปประมาณ20กว่าแพลตฟอร์มนะครับนะก่อนหน้านี้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายท่านรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัยนะครับเป็นประธานนะแล้วผมก็เป็นชุดทำงานนะครับที่ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์มอบหมายไปขณะนั้น คือวันนี้ในเรื่องการดำเนินคดีเนี่ย เราสั่งคดีไปหมดแล้วนะครับส่วนแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับวันนี้มีประมาณ21แพลตฟอร์มนะฮะวันนี้ศาลอาญาเนี่ยได้สั่งปิดไปเหลือประมาณอีก4แพลตฟอร์มนะซึ่งถามว่าทำไม4แพลตฟอร์มเนี่ยยังไม่ปิดเพราะว่า4แพลตฟอร์มเนี่ยเขาขอต่อสู้คดีนะฮะเมื่อต่อสู้คดีเนี่ยเราก็ต้อง ศาลต้องมีการไต่สวนนะครับแต่ก็ไม่น่าหนักใจอะไรเพราะว่า ในขณะที่ผมจับกุมเนี่ยความผิดที่ผมได้มีการดำเนินคดีไปก็คือความผิดฐานหลักก็คือเรื่อง ความผิดเรื่องจำหน่ายสลากเกินกว่าราคาที่หมายกำหนด
ครับ
นะครับ2ก็คือเรื่องการโฆษณาเกินจริงนะครับแล้วก็เรื่องความผิดตามพรบขายตรงนะครับนะซึ่งในส่วนที่จะเข้าความผิดอาญาฟอกเงินเนี่ยวันนี้นะครับ
ครับ
เรากำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีเส้นเงินนะครับนะที่เราไล่ร่วมกับปปง.อยู่นะครับนะ ก็เป็นความก้าวหน้าในช่วงที่ผมทำขณะนั้นนะครับนะ
ครับ มันไปเชื่อมโยงหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับกองสลากพลัสนั่นป่ะฮะ
น็อตเหรอน็อตเหรอ
อ่า
อ๋อคือวันนั้นน็อตเนี่ยที่ผมจับไปวันนั้น ความผิดของน็อตเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขามีความผิดที่เราตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็ยึดของกลางทั้งหมดนะครับนะที่ผมทำในตอนนั้นเนี่ยน็อตเนี่ยเขามีความผิดที่เราดำเนินคดีเพียงความผิด ฐานเดียวก็คือความผิดจำหน่ายสลากเกินกว่าราคาที่กำหนด
ครับ
นะเพราะตอนนั้นน็อตเขาบอกว่าเขามีค่าบริการ
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งค่าบริการเนี่ย มันบอกว่าคือค่าบริการจะนำมาใช้ไม่ได้นะครับนะเพราะว่าการจำหน่ายราคาเนี่ยนะมันต้องมีราคาเดียวนะครับนะก็คือไม่เกิน80 บาทนะครับนะเพราะฉะนั้น
ครับ 80 บาทครับ
ก็ในส่วนของน็อตวันนั้นที่ผมจับเนี่ยก็จบสิ้นในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะฮะแต่ส่วนหลังจากนั้นต่อมาเนี่ย ก็ทราบว่าน็อตเนี่ยยังมีการดำเนินการเรื่องราวต่างๆต่อนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยต่อมาเปลี่ยนท่านผบ.ตร.นะครับนะท่านผบ.ตร.ณรงค์ศักดิ์เนี่ยท่านก็มอบหมายเรื่องนี้ให้กับท่านผู้ช่วย
จะประจวบ
ประจวบวงสุขนะท่านไปดำเนินการอยู่ขณะนี้นะครับซึ่งตอนนี้ ผมก็ยังไม่ได้รับหน้าที่นี้ต่อนะครับเป็นท่านผู้ช่วยประจวบวงสุขท่านทำอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ ล่าสุดเนี่ยทางกองสลากพลัสมีคำสั่งเหมือนถูกปิดตรงนี้มันมีผลอะไรกับเรื่องของการดำเนินคดีในส่วนตรงนี้หรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ตรงนี้จะไม่มีผลเลยนะครับ
ฮะ
นะเพราะว่าส่วนคดีที่ผมสั่งฟ้องผมก็สั่งฟ้องไปแล้ว
ครับ
นะครับนะก็ ก็คดีน็อตที่พบความผิดใหม่นะก็เป็นเรื่องที่เป็นคดีใหม่ออกเลขคดีใหม่ขึ้นมานะเรื่องนี้เนี่ยรายละเอียดผมจะไม่ทราบนะครับเป็นเรื่องที่ท่านผบ.ตร.มอบหมายให้ผู้ช่วยประจวบวงสุขไปดำเนินการ
ครับ
นะครับนะก็เรื่องนี้คิดว่า ทราบว่าท่านผบ.ตร.ท่านกำลังเร่งรัดอยู่นะครับนะ
แต่ก่อนหน้านี้ท่านในอดีตท่านเคยจับในเรื่องของการเกินราคาจำหน่ายเกินราคาของคุณน็อตใช่ไหมฮะ
ใช่ คุณน็อตใช่ครับใช่ครับ
แล้วคดีตรงนั้นจบยังฮะ
จบแล้วครับผมสั่งคดีไปแล้ว
อ่า
นะผมสั่งฟ้องไปแล้ว
สั่งฟ้องไปแล้ว
สั่งฟ้องไปแล้วครับ
อ๋อ
นะคดีนั้นก็จบแล้วตอนนี้ก็สั่งคดีไปแล้ว
ครับ
นะครับครับ
ในส่วนของคดี